คลาสสิก จะต้องทำตัวให้ดู elegant ถ้าหากผิดไปจากนี้แบรนด์ของคุณก็จะ dilute ลง <coughs> พอนึกภาพออกเลยใช่ไหมครับว่าทำไม ผมถึง บอกว่าผมทำเอง sufficient marketing เอาเรื่องแค่บอกว่า brand genetic มีอยู่ ห้า อย่างเนี่ยผมก็เอาเรื่อง ห้า อย่างนี้มาเป็นโจทย์ แล้วก็ทำ ปิงนคราตอบโจทย์ มีเรื่องเล่าไหมอ้าวหาเรื่องเล่ามาใส่ มีจุดจดจำไหมอ้าวเอาสีมาใส่ เอารูปทรง colonial มาใส่ มี personality ไหม train บุคลากร สร้าง สร้าง personality ขึ้นมา สุดท้ายเราต้องสร้าง essence ให้เราได้ essence ของเราต้องคลาสสิกต้อง elegant แล้วผมบอกพนักงาน และต้อง essence นี้จำเป็นมากเลยนะครับควรต้องสื่อสารกับพนักงานของคุณทุกคน ว่า เราต้องไปทิศทางเดียวกัน essence ผมแปลว่าตัวตนที่แท้จริงของแบรนด์ คุณ fake ไม่ได้ คุณปลอมไม่ได้ ถ้าคุณ ถ้าคุณ fake ปุ๊บแบรนด์ของคุณพังเลย เพราะนั้นคุณต้อง ทำตัวพยายามทำตัวให้เป็นให้ได้ ให้อยู่ในจิตใต้สำนึกเลย เพราะนั้นเรื่อง training เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับพนักงาน นะฮะ แล้วผมก็บอกว่า คุณจะต้องทำโรงแรมของเราเนี่ยให้เหมือนอย่างนี้ คือเห็นแล้วก็ดูโอ้ยดูย้อนยุคนะ ดูน่านั่งไหม อย่างน้อยไปสัมผัสกับมานั่งรถคันนี้ ผมถามหน่อย ถ้าผมเอารถคันนี้มาวางหน้าโรงแรม คุณจะเข้าไปนั่งถ่ายรูปสักครั้งหนึ่งไหม คุณอยากจะเข้าไปนั่ง นั่งขับวนรอบพัทยาสัก ครึ่งชั่วโมงไหม นั่นเลยครับ ผมบอกพนักงานของเรา ถ้าแขกของเรามาโรงแรมเรา ต้องเหมือนแขกเขาอยากจะมานั่งรถคันนี้ อยากได้วินเทจ อยากได้อารมณ์โบราณ อยากได้ essence อย่างนี้นะครับ สุดท้าย เราก็เลยคิดสโลแกนของเราว่า return to elegance นะฮะ กลับสู่ความสง่างาม ก็เป็นตัวอย่างของปิงนครานะครับ ทีนี้ เรามีเวลาอยู่ สิบห้า นาที ผมก็ทำได้เกือบจบละ ตอนทำโรงแรม ผมก็ต้องคิดถึงเรื่อง Sales Strategy นะครับ พอดีโจทย์วันนี้ให้ผมโจทย์ยากมากเลย Integrated ต้องยกตัวอย่าง ต้องยกตัวอย่าง แล้วต้องพูดถึง Marketing แล้วพูดถึงคุณจะขายยังไง ทีนี้ง่ายๆเลยโรงแรมเนี่ย คุณว่าไหมฮะ ท่านว่าไหมครับ Direct ตอนนี้มันมีอยู่สองอย่างเอง ถ้าจะขายห้องโรงแรม หรือขายห้อง หรือขายทัวร์ หรือขายอย่างอื่นด้วยซ้ำ มีอยู่สองอย่างคือ direct booking กับ indirect booking อันนี้ผมลองรวบรวมมานะ พอ indirect booking มีอะไรบ้าง ก็มีออนไลน์กับ traditional traditional คืออะไร คุยกับ travel agent ถูกไหมครับ การที่จะคุยกับ travel agent ให้ได้ประสบความสำเร็จ คุณต้องทำไง relationship คุณต้องมี relationship ที่ดี อันนี้ถ้าหากคุณจะขายของ คุณต้องมี relationship ที่ดีกับ travel agent หรือคุณไป trade show ถูกไหมฮะ ไป trade show เพื่ออะไร เพื่อไปสังสรรค์กับ agent ต่างๆ ไปแนะนำตัวให้คนรู้จัก agent ต่างๆ อันที่สอง อันที่สอง ออนไลน์ ออนไลน์ตอนนี้เนี่ยก็เสร็จหมดแล้วครับ ก็เสร็จ Agoda Expedia Booking dot com Hotel dot com ทีนี้ทำ Marketing ยังไงสำหรับ Indirect Booking กับทางออนไลน์ทำไม่ได้นะฮะ เพราะว่า โอ ที เอ เหล่านี้เขาทำเอง เขาจะมีช่องทางเอง เช่นคุณเข้า TripAdvisor พอแค่คลิกดูว่าจะเห็นรูปปุ๊บ เอาแล้ว ขึ้นมาแล้ว Agoda Expedia ขึ้นมาเลย ทีนี้ลองเรามาดู Direct Booking ดูสิ Direct Booking ที่จะจองตรงกับโรงแรม อันนี้สำหรับผมนะฮะสำหรับโรงแรมได้อย่างของผมเนี่ย นี่คือ bread and butter นี่คือเราได้เต็มๆ เพราะถ้าหากเราจ่ายให้กับ โอ ที เอ เราเสียอย่างน้อยๆก็ต้อง สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาง โอ ที เอ ขอถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อหรือไม่ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับโรงแรมใหม่โรงแรมเล็กนะฮะ เพราะนั้นถ้า tradition ก็คือโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ มี walk in แท็กซี่พามา แท็กซี่พามายังต้องให้ค่าน้ำเลย ใช่ไหมครับ แต่พวกนี้เนี่ยถ้า traditional เนี่ยการสื่อสารการตลาดการทำตลาดเนี่ยก็คือจะต้องทำโฆษณา จะต้องทำ พี อาร์ promotion หรืออันใหม่ที่สุดเลยเขาเรียกว่า mobile marketing คุณจำไว้นะฮะคำนี้จะมาแรงมาก mobile marketing เคยได้ยิน Foursquare ไหมครับ ที่ผมมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย ผมได้รับต้องให้เครดิตเขา ผมได้รับความช่วยเหลือจากคุณไซมอน ร็อบสัน World Wide Web ที่ผมให้ไปนะฮะ small hotels solutions dot com เขาให้ข้อมูลในเรื่องของโซเชียลมีเดียให้ผม เขาพูดถึงมา mobile marketing เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนพกสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ คุณเดินไปเนี่ยพอคุณผ่านหน้าโรงแรม เอ วัน มันขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าคุณสามารถขึ้น pop up เลย แวะเข้ามา เอ วัน สี่ ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า International Buffet เหลือเชื่อไหมฮะ ซึ่งนี่คืออนาคตมาแน่นอน จะมาเร็วมาช้าแค่นั้นเองนะครับ Mobile Marketing ซึ่งคุณลองเข้าไปเว็บนะฮะ Foursquare Gowalla เอฟ บี Places Augmented Reality and more เยอะแยะไปหมดนะครับ โอเค กลับมาที่ Direct Booking อีกที Direct Booking ที่จะเข้าโรงแรมเรา เพราะฉะนั้น Hotel Website สำคัญมากนะฮะ หรือสปาเว็บไซต์สำคัญมาก หรือทัวร์เว็บไซต์สำคัญมาก คุณต้องพยายามหาช่องทางให้เข้ามาที่เว็บไซต์ของคุณให้ได้ ซึ่งอันหนึ่งช่องทางหนึ่งก็คือผ่าน Facebook และช่องทางอื่นๆ ผมยกตัวอย่างเช่น TripAdvisor เมื่อเช้าถามว่า TripAdvisor คิดว่าเกือบทุกคนรู้จัก TripAdvisor กันหมด คุณทราบไหมครับว่า TripAdvisor คุณสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ อีเมล address เว็บไซต์ของคุณเข้าไปได้ ทราบไหมครับ และได้ใส่ไหมครับ เสียตังค์ไหมครับ ไม่เสียตังค์คุณไม่มีแน่นอน การันตี เพราะว่าเราต้องเสียตังค์ ผมเอาให้ดูปิงนคราตรงนี้นะฮะ แถวนี้ทั้งแถวเนี่ยนะครับ แถวนี้ทั้งแถว เขาจ่ายตามห้องของผม สิบเก้า ห้อง ผมจ่ายรู้สึกปีละประมาณ เก้าร้อย เหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าหากเขาต้องการดูรีวิวปุ๊บ เขาสามารถคลิกอีเมล hotel ได้เลย หรือเข้า hotel website ได้เลย ถ้าคุณไม่ได้จ่ายนะครับ เขาจะมีแค่ชื่อที่อยู่กับชื่อที่อยู่ให้คุณแค่นั้นเอง และปัจจุบันนี้มี mailing address ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีใครส่งจดหมายให้คุณอีกต่อไป ไม่มีใครเขียนจดหมายขอจองโรงแรมนะครับ ส่งไปรษณีย์มา ผมแนะนำเพื่อนหลายคนที่อยู่ในวงการโรงแรม ว่าคุณอย่าลืมนะครับ ไอ้ตรงนี้ใน TripAdvisor จ่ายไปเสียคุ้มค่ามาก เพราะมันคือช่องทางหนึ่งในการทำ Direct Booking แถมไม่พอนะครับ คุณยังต้องมอนิเตอร์มันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากคุณซื้อ ถ้าหากคุณซื้อนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถ monitor Owner Center ได้ด้วย อย่าลืมเข้าไป monitor Owner Center นะฮะ อย่าลืมตอบ อย่าลืมตอบนะฮะ ถ้าหากเขาเขียนรีวิวให้คุณไม่ดี อย่าไปด่าเขา เขียนดีๆ อธิบายให้ชัด ตอบเข้าไปให้ดี เพราะ เพราะส่วนใหญ่คนจะอ่านรีวิวที่ไม่ดีใช่ไหมครับ Excellent เนี่ยมีเป็นร้อยอ่านไม่ไหว แต่ถ้าเจอ Terrible หนึ่งเนี่ยทุกคนอ่านหมด ผมอ่านให้คุณฟัง A Marvelous A Marvelous Boutique Hotel ชมผมในนี้ในชมผมทุกอย่างหมดเลย แต่ให้ผมดาวเดียว นี่